สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เตือนประชาชนไม่นำเข้าสัตว์ป่าแบบผิดกฎหมาย อาจเป็นอันตรายทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค กำชับหน่วยงานเฝ้าระวังแนวชายแดน กรณีคณะรัฐมนตรีนะคะมีมติแต่งตั้งดร.บุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบล่าสุดนะคะคุณบุ๋มปนัดดาได้ออกมาโพสต์ชี้แจงทางอินสตาแกรมว่าจากการที่บุ๋มได้ทำงานโควิดกับทางกระทรวงสาธารณสุขมาโดยตลอดทำให้เป็นจุดหนึ่งนะคะที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะเสนอชื่อตนเองเป็นกรรมการค่ะซึ่งก็มั่นใจในความรู้ของตนเองนะคะจะขอใช้ความรู้มาทำงานเพื่อชาติตำรวจไซเบอร์มีข้อมูลว่ามือปริศนาที่โพสต์เฟซบุ๊กคุณแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์นะคะออกมาโพสต์จากเมืองบอสตันค่ะรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาโดยใช้อุปกรณ์นะคะที่โพสต์เป็นคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือค่ะเป็นการตั้งโพสต์แบบตั้งเวลาอัตโนมัตินะคะคาดว่าโทรศัพท์ของคุณแตงโมก็น่าจะอยู่ที่ต่างประเทศด้วยโดยมีข้อมูลนะคะว่ามือปริศนาได้ติดต่อโทรศัพท์ทางไลน์นะคะคุยกับคนใกล้ชิดที่คุณแตงโมเคารพรักเป็นระยะเวลากว่า1เดือนแล้วค่ะโดยคุยกันวันละ 3-4 ครั้งเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนะคะภายในโรงเรียนประถมที่เมืองยูวันดีรัฐเท็กซัสค่ะสหรัฐอเมริกานะคะเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 14 พฤษภาคม 2565 โดยคนร้ายนะคะบุกเข้าไปกราดยิงในโรงเรียนค่ะเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ 21 รายแยกเป็นเด็ก 18 รายและผู้ใหญ่อีก 3 รายค่ะ